เดเดเดอาลีบาเดเด ฮะฮิฮะฮะอะไรเดเด เดี๋ยวบีบีจะพาไปเล่นของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาติค่ะ
ของเล่นอะไรเบบี
ไปฉีดน้ำ
ปืนฉีดน้ำจากธรรมชาติเหรอมันเป็นยังไงเบบีไป
Okay.
เดี๋ยวพาป๊าป๊ากับเพื่อนๆไปดูกัน
นี่ค่ะดูพึ่งดิคะ
เหรอ
ดูสิ
พึ่ง นี่นะครับน้องๆเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องลาลันจะพาไปดูปืนฉีดน้ำจากธรรมชาติครับนี่เรากำลังเดินทางไปกันครับ เดินไปเลยเดินไปเลย โอ้โหโอ้โหอันนี้ชุดใหม่เหรอ ชุดใหม่ของเธอเหรอ ชุดโครงกระดูกแล้วก็ มีกระโปรงเป็นเรนโบว์เหรอ
เดเดเดอาลีบาเดเด ฮะฮิฮะฮะอะไรเดเด
Okay.
เดเด
เอา แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงต้นไม้สักทีนะฮะ
เดเด เฮ
เอาตกลงเราจะถ่ายคลิปเชลีเดอร์แล้วกันอะ เอาเลยเต้เลย
เดเด เดเดเด
เอ๊ะป๊าป๊าเห็นเบบี ไหนดูซิว่าแขนเบบีมีอะไรอยู่เนี่ย นี่คืออุปกรณ์อะไรเนี่ยฮะ อุปกรณ์อะไรเนี่ย
เวลาพึ่งมาพึ่งก็จะต่อยแขนไม่ได้
โอเคแล้วที่บีบใส่ปากนั่นอะไรอะ
สเปรย์
สเปรย์ระเบิดเหรอ ไปเดินไปต่อเร็ว เมื่อไหร่ป๊าป๊าจะได้เห็นอุปกรณ์ของเล่นจากธรรมชาติสักที โอ้โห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  ไปแล้วโอ้เธอเหนื่อยเหรอฮะ
ฮอกกี้เอ็นเลย
นี่นะครับเพื่อนๆขนมปืนฉีดน้ำของคุณน้องละลันเขาครับนี่
แอนฮอกกี้
ฉีดไฟปากหวานๆแต่ป๊าป๊าว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะเนี่ย
ป๊าป๊าดูดิฮอกกี้ตามหมีมา
หมาน้อยเพื่อนรักของเขามาต้อนรับแล้ว
ฮอกกี้
นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึง ของเล่นจากธรรมชาติของเราแล้วเพื่อนๆนี่ มันคือต้นไม้ชนิดหนึ่งเพื่อนๆ ป๊าป๊าไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรแต่ว่า ป๊าป๊าเคยเล่นมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวป๊าป๊าจะขึ้นไปเอา ตรงนี้เป็นดอกมัน แล้วเอามาให้เพื่อนๆดู นี่ครับเพื่อนๆมาแล้ว
เห็นฮอกกี้
ปืนฉีดน้ำจากธรรมชาติ
ฮอกกี้บางแต่อยู่นู่น
นี่แต่ว่าก่อนจะเล่นปืนฉีดน้ำจากธรรมชาติวันนี้น้องลันลัน เตรียมขนม มาให้เจ้าหมาน้อยเพื่อนรัก
ฮอกกี้บางแต่อยู่ไหนอ่ะตัว
นี่ นี่ โอเคเดี๋ยวเราเอาขนมให้หมาน้อยเพื่อนรักก่อนเอาบี ให้หมาน้อยเพื่อนรักดิ โอ้โหเจ้าหมาน้อยเพื่อนรัก กัดทันที แน่แสดงว่ามันชอบบีปล่อยให้มันกินดิลูก ให้มันกินให้มันกิน ให้มันกินไปไปเจ้าเท้าไปกินซะ
น่ารักค่ะ
นี่ ละละ เดี๋ยวป้าจะสาธิตวิธีเล่นให้ดูเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆระหว่างที่ป๊าป๊ากำลังจะพาเพื่อนๆเล่นนี่ วิ่งตามเจ้าหมาน้อยเพื่อนรักไปเฉยเลย
ป๊าป๊าเอามาป๊าป๊าเอามาอันเดียวเหรอ
นี่ เดี๋ยวค่อยไปให้เจ้าหมีดำ
ฮะ
นี่ครับเพื่อนๆ เจ้าต้นไม้ต้นนี้ ป๊าป๊าไม่รู้ว่ามันชื่อดอกอะไรนะครับนี่วิธีเล่นก็คือ ป๊าป๊าจะเอากรรไกรเราเอากรรไกรมาตัดตรงนี้ ตุ๊ดนี่มันคือดอกที่เป็นดอกตูมนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมมันจะมีหยดน้ำมันจะมีหยดน้ำออกมาแบบนี้นี่ครับเพื่อนๆดูนะแล้วมันก็บีบ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม มีน้ำพุ่งออกไป หนึ่งอันบีบได้ทีเดียวก็หมดแล้วเพื่อนๆนี่สนุกมากเลยป๊าป๊าเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับทีนี้น้องลาลันจะสาธิตวิธีการ ยิงปืนฉีดน้ำอ่ะก็เลย อุ้ยทำไมน้ำเธอมันออกอย่างนั้นนะ
หมดแล้วค่ะ
เอาอันใหม่อันใหม่ ไอ้บีเอาอันไกลตัดตรงนี้ บีบไปแล้ว
เอ้ยอันนี้
อันนี้ฉีดไปแล้วไง ไหนดูดิ
ยัง
ยิงไปแล้วเนี่ยเอาอันใหม่นี่เอาอันใหม่ เอาอันไกลตัดตรงนี้
<laughs>
นี่ฮะน้องลาลันจะตัดมือป๊าป๊านะโอเคมีรูยัง ตัดอีกทีนึงตัดอีกทีนึง
เอ้ยมันกินหมดแล้วอ่ะ
ตัด เอาโอเคอ่ะทีนี้
มันกินหมดแล้ว
เบบี ฉีดไฟเจ้าหมาน้อยเลย นี่ไงเจ้าหมาน้อยโดนโจมตีแล้ว
<laughs>
เจ้าหมาน้อยแพ้แล้วไหนตัดให้ป๊าป้าหน่อยป๊าป้ายิงเจ้าหมาน้อย โอเค เท้า เจ้าเท้ามานี่ดิ เจ้าเท้า เจ้าเท้าเหม็นแน่เลยบีเอาละเบบีเอาละครับเพื่อนนี่ป๊าป้าจะฉีดให้ดู
ไม่เจ้าเทามันชอบไปนอนตรงนั้นเนี่ยมันเย็น
เอาละมือป๊าป้าเบลอแต่ว่าน่าจะเห็นวันทูที่
อ่ะป้าตรงนั้นเท้าตั้งแต่มัน
ปี๊ดปี๊ดนี่ มันไปนอนรอเบบีไง
ดูนะ
โน่นครับเพื่อนๆ เจ้าเทาโดนลันลันแกล้งเลยไปนอนอยู่ตรงนู้นเลยไม่อยากโดนแกล้งเพื่อน ไหนเธอตัดเองเนี่ยตัดเองอย่าตัดอุ้ยน้ำพุ่งเลย อ่ะบีบโชว์ดิ โอ้โหเดี๋ยวก็โดนหน้าตัวเองหรอกนี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับ พอเรา อย่าตัดลึกอย่าตัดลึกอย่าตัดลึกตัดไปปลายแบบนั้นแหละ นั่นแหละบีบปืดนั่นแหละ
สนุกอยู่ไหม
สนุกไหม นี่ครับเพื่อนๆ ก็คือพอเราตัดมาแล้ว น้ำที่อยู่ข้างในของมันแล้วก็มาบีบเป็นปืนฉีดน้ำมาเลยนี่สวยมากไหนไหน
ไม่รู้อะไรค่ะ
นี่เดี๋ยวป้าจะแกะให้เพื่อนๆดูว่าข้างในมันเป็นยังไง ข้างในอ่ะมันคือกระเป๋อของดอก ซึ่งมันยังไม่มีดอกมันจะเก็บน้ำไว้ข้างในเพื่อนๆนี่เห็นไหม อีกหน่อยมันโตมามันก็จะกลายเป็นเกสร
เอ้ย ดูนะคะ
วันทุกที่โอ้โห โอเค หมดแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปเล่นดูกันนะครับ เจ้าดอกสีแดงๆต้นนี้ นี่ท่านี้คือมันยอมเรา
มันรัก
มันรักเรา มันยอมเราตัวเนี้ยท่าเนี้ยนี่ฮะมาแวะเล่นกับเจ้าเทาเพื่อนรักอีกละสีน้ำตาลทำไมชื่อเทาก็ไม่รู้เนาะ นี่เพื่อนๆนี่ดอกมันเป็นแบบนี้ป้ามาถ่ายให้ดูนี่ พอมันบานอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆสีแดงๆแบบนี้
สีน้ำตาล
แล้วก็นี่คือดอกตูม
ตัวมันสีน้ำตาล
ดอกตูมที่เราใช้เล่นเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่
ตัว
ดอกตูมที่ข้างในยังไม่มีกลีบนะเพื่อนๆมันจะมีน้ำอยู่แล้วก็เอามาฉีดปุ๊ดๆเลย นี่แล้วข้างล่างนี่ก็ คุณเจเขาก็ โอ้เขารักน้องเขารักน้อง
ป๊าป๊า ป๊าป๊าไปดูให้หน่อยได้ไหมยาว่ามันกินหมดยัง
หมดแล้วตั้งนานแล้ว
เอ้า ป๊าแล้วเราจะเอาอะไรไปให้เต้าหมีดำเขา
ป้าเอามาหลายอันปะเราไปให้เจ้าหมีดำกันเถอะ
โอเคไปกัน
มา เอาให้มันเลย มันเอาเปล่า เอาให้ยัง ไอบีจะแบ่งทำไมก็ให้มันไปเลย เออให้ตัวสีน้ำตาลด้วยผูกมิดผูกมิดเร็วโยนไปเลย เอาโยนถึงหน้ามาเลยเออนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็มาดมเอง
อร่อย
เอารถมารถมาแหมมันกินแล้วมันกินแล้ว มันกินแล้วเบบี นี่มันเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเบบีเป็นเพื่อนมันก็ให้มันก็ไม่แง่ใส่เบบีแล้ว
มันก็จะไม่ขุดเหมือนวันนั้นใช่ไหม
ใช่เบบีต้องผูกมิตรกับมันก่อนแบบนี้แหละ นี่นะป๊าป๊าถ่ายไม่ทันนะนอกนั้นไปให้ถึงปากเลยคราวนี้ ผูกมิตรผูกมิตร ไม่เป็นไรเบบีมันกินแล้ว มันรู้แล้วว่าเบบีใจดี ใช่ป่ะ เบบีใจดีใช่ไหม เดี๋ยวมันก็จำไว้แล้วเดี๋ยววันหลังมันก็เป็นเพื่อนเบบีแล้ว แล้วเจ้าเทาไปไหนแล้ววะ เจ้าเทามันกลัวโดนแย่งไงมันเลยหนีไปกินตรงนู้นอ่ะ อยู่ในสวนมะนาวนู่น ไหนเดินไปดูดิเบบีเดินไปดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งดีๆที่เธออ่ะ นั่นไง มีป่ะ มันกินหมดแล้วเบบีเจ้าเทาอ่ะ โอ้โหตรงนี้มีสวนมะนาวด้วยเพื่อนๆสวนมะนาวล้วนๆเลยหลวงพ่อปลูกไว้แน่เลย โอ้หล่นไปละ ผูกมิดนิดหน่อยก็จะกลับเขาละ มีจับดิจับบุญรอดดิ นี่ครับเพื่อนๆตัวนี้ชื่อเจ้าบุญรอด บีจับบุญรอดให้ดูดิ อย่าจับหางมันลูกอย่าจับหางมัน จับตรงหัว โอเคโอเคเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย
แล้วไปดูไก่
โอเค ไก่มันเสียชีวิตแล้วลูก มันโดนเพื่อนรักเบบีกัดไง นี่ครับ เพื่อนรักของน้องลันลันกัดไก่ ไก่ก็เลยกลับดาวไก่ไปแล้วเพื่อนๆโอ้น่าสงสารจังเลย
อะไรนะ ทำไมความมันกระดุกกระดิก
คอดุกดิกอะไรเรามันกลับดาวไก่ไปแล้วลูกอันนี้เป็นแค่ body มันเฉยๆลูก
เนี่ยเห็นไหมหัวใจ
ไป โอเคเรากลับบ้านกันเถอะ
นี่เห็นความเป็น
อ่ะไอ้เบบี วันนี้พาเพื่อนๆมาดูปืนฉีดน้ำจากธรรมชาติเสร็จแล้วก็มาแวะหาเพื่อนรักใช่ป่ะ อ่ะเบบี bye bye เพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย
อะไรอีก
อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดติ๊กติ๊กติ๊กบ๊ายบาย
bye bye นี่ bye bye เพื่อนรักด้วย bye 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 เจ้าบุญรอด
อ่ะ